กระเป๋าขึ้นเครื่องดีไซน์คลาสสิก แต่โดดเด่นด้วยสีสันที่มีให้เลือกอย่างหลากหลาย โดยเน้นไปที่โทนสีสดใส เช่น สีชมให้มีชีวิตชีวา ซึ่งนอกจากความโดดเด่นของสีสันแล้ว รุ่นนี้ยังผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส ที่มีความแข็งแรงแต่ยืดหยุ่นได้ดี จึงไม่แตกง่ายพร้อมด้วยโพลีคาร์บอเนตเสริมความทนทาน ช่วยให้รับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นตัวล้อหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาลากได้ง่ายและสะดวกนับเป็นคู่หูที่มอบความคล่องตัวในการเดินทาง แถมยังมาในราคาสบายกระเป๋าอีกด้วยค่ะ กระเป๋าขึ้นเครื่องดีไซน์คลาสสิกที่ออกแบบได้อย่างสวยงามและมีสไตล์มากทีเดียวค่ะ หูหิ้วทั้งสองผลิตจากหนังสีดำมีห่วงยึดไว้กับตัวกระเป๋าเพิ่มความโดดเด่นที่ทำให้ได้ความวินเทจนิดๆไม่เพียงเท่านั้น แต่คุณภาพและฟังก์ชันยังตอบโจทย์เหล่านักเดินทางได้อย่างครบถ้วน ด้วยวัสดุที่แข็งแรงทนทาน พร้อมขอบเฟรมอลูมิเนียม ช่วยให้กระเป๋าอยู่ทรงและให้ความปลอดภัยกับสัมภาระของคุณได้อีกด้วย เป็นกระเป๋าแบบไร้ซิปที่ให้คุณวางใจได้เลยทั้งในเรื่องความแข็งแรงและความปลอดภัยที่แน่นหนาค่ะ สำหรับใครที่มองหากระเป๋าขึ้นเครื่องราคาไม่แรงแต่มีคุณภาพดีและทนทานเราขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะโดดเด่นด้วยตัวกระเป๋าซึ่งผลิตจากวัสดุที่มีผิวสัมผัสแบบ Scratch Resistant Texture ซึ่งช่วยป้องกันรอยขีดข่วนได้ดี ไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลรักษามากนัก จึงทำให้กระเป๋าของคุณดูเหมือนใหม่อยู่เสมอ อีกทั้งยังมาพร้อมพื้นที่จุของด้านในที่แบ่งสัดส่วนไว้อย่างเป็นระเบียบ และเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆด้วยสี่ล้อคู่ที่หมุนได้ทุกองศารองรับน้ำหนักได้ดีจุของเยอะแค่ไหนก็ยังลื่นไหลไปได้ทุกทิศทางตามที่คุณต้องการ กระเป๋าขึ้นเครื่องยี่ห้อนี้ถือเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เหล่านักเดินทางคุ้นเคยกันดีสำหรับรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีดีไซน์เนียบแถมการใช้งานยังตอบโจทย์นักเดินทางและนักธุรกิจได้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นช่องสำหรับจัดเก็บโน้ตบุ๊กขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วโดยเฉพาะและ Multi Hanging System สำหรับห้อยถุงช้อปปิ้งหรือกระเป๋าอื่นๆเพิ่มรวมถึง ยู เอส บี Port ให้คุณเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ตลอดการเดินทาง เป็นต้น นอกจากนี้ยังมี Optimove ที เอ็ม Shock Absorbing Wheel หรือล้อที่มีระบบกันสะเทือนช่วยให้การเดินทางของคุณเป็นไปอย่างรวดเร็วและลื่นไหลมากยิ่งขึ้น เป็นอีกรุ่นที่สะดุดตาหนุ่มสาวยุคใหม่แน่นอนค่ะ เพราะมีดีไซน์เรียบเท่ทันสมัยและมาในเฉดสีที่หลากหลาย ที่สำคัญดีไซน์นี้ยังได้รับการการันตีด้วยรางวัล German Red Dot Design Award ในปี สองพันสิบสี่ อีกด้วยค่ะ ในแง่ของฟังก์ชันก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ตัวกระเป๋าใช้ระบบล็อก Pebble Round Lock หรือระบบลูกบิดหมุนให้คุณเปิดปิดและล็อกกระเป๋าได้ง่ายๆเสมือนบิดกลอนประตู นอกจากนี้ยังมาพร้อมสี่ล้อคู่เปโรมาจากประเทศเยอรมัน ซึ่งเป็นล้อเงียบไม่ทำให้เกิดเสียงขณะลากแถมยังลื่นไหลได้ดีอีกด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด